เมื่อเกิดเหตุการณ์ถ้าไม่มีนายพวกฉันยังคงไปต่อได้เหล่าเด็กน้อยก็ยังคงวางแผนที่จะสร้างความชิบหายให้กับบริษัทเมตาคอปจนคุณคอนนิจวะถึงกับตั้งชื่อให้กับหน่วยพิฆาตที่สร้างในความวายป่วงไม่ว่าพวกเขาจะไปที่ไหนพวกนี้ก็จะมีภัยพิบัติระดับหมอลำติดตามไปด้วยเสมอแถมตัวของบุ๊กลินเองก็เริ่มมีความคิดที่จะตัดใจจากไอ้เจ้าเกนจิซะแล้วมาดูกันว่าเจ้าดาเลียสจะมีความหวังหรือไม่เอ๊ะอันนี้ใช่เหรอซึ่งเรื่องราวของ Jurassic World Camp Cretaceous ซีซั่น5ของพวกเด็กๆจะเป็นยังไงต่อก็เชิญรับฟังสปอยกันได้เลยครับภาพยนตร์หรือซีรีส์ชุดนี้สตรีมมิ่งแล้วบน Netflix ไปหาดูกันได้ คำเตือนคลิปสปอยนี้อาจมีวาจากวนทีนและดูดสมองซึ่งจะมีเนื้อหาบางส่วนที่ไม่เหมือนในภาพยนตร์ผู้ฟังท่านไหนอยากจะเอาสาระเต็มๆเขาแนะนำให้ไปเปิดหนังดูจะดีกว่านะครับเมื่อแผนการสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีเหล่าเด็กน้อยได้มาเฉลิมฉลองกันอยู่ที่ห้องพักของดร.เมย์อย่างการชงโกโก้ร้อนเพื่อเตรียมรับมือกับแผนการของคุณคอนที่กำลังกลับมาถึงเพราะดาเลียสเชื่อว่าถึงแม้พวกเขาจะทำลายพิมพ์เขียวและโรงงานผลิตชิปไปทั้งหมดแล้วคุณคอนนิจิว่าเนี่ยก็ต้องมีแผนสำรองนำหน้าเราอยู่หนึ่งก้าวแน่ๆถ้าพวกเรายังไม่รีบหาทางช่วยเหลือพวกไดโนเสาร์ที่เหลือแล้วก็รับรองว่าเราต้องปวดหัวกันอีกแน่นอนแซมมี่เลยบอกว่าตอนนี้เราอาจจะสบายใจจนถึงขนาดที่บุ๊กลินคนสวยมีเวลาว่างไปขัดรองเท้าจนขาวจั๊วถ้าพวกไดโนเสาร์ปลอดภัยเหมือนเราก็คงจะดีซึ่งถ้ามันจะทำอย่างนั้นได้เนี่ยแสดงว่าพวกมันจะต้องอยู่ด้วยกันพอเธอพูดมาอย่างนั้นดาเลียสก็ดูเหมือนจะเริ่มคิดอะไรออกก่อนจะพาทุกคนออกไปข้างนอกเพื่อพบกับแอ่งน้ำเล็กๆและอธิบายกับเพื่อนๆว่ายังจำได้ไหมที่อิสลานูบามันมีที่ที่พวกไดโนเสาร์ไม่ล่ากันอยู่ด้วยที่นั่นคือแอ่งน้ำถ้าเกิดเราทำให้แอ่งนี้ใหญ่ขึ้นมาได้แล้วก็พวกมันจะต้องมารวมกันแน่ๆทันใดนั้นดาเลียสก็เผลอไปเห็นอุโมงค์ของท่อระบายน้ำถ้าหากพวกเขาสามารถอุดมันได้แล้วก็ที่นี่จะต้องเต็มไปด้วยน้ำจำนวนมหาศาลและแผนการรวมไดโนเสาร์ของพวกเราก็จะประสบความสำเร็จบุ๊กลินก็รีบเสริมว่าแต่พวกเรานั้นจะต้องรีบลงมือเพราะอีกไม่นานคุณคอนก็จะกลับมาแล้วเบนกับยาร์ดจึงอาสาที่จะไปพาพวกไดโนเสาร์มาที่นี่โดยถ้านับจากรายชื่อก็มีเจ้าไฟแครกเกอร์แองเจลและเลเบลและก็เจ้าเพียสดาเลียสเลยมอบหน้าที่นั้นให้กับพวกเขาส่วนพวกที่เหลือก็จะทำหน้าที่ในการอุดท่อเพื่อเติมน้ำให้เต็มซึ่งก่อนจากกันไปยัสก็กล่าวติดตลกกับแซมมี่ว่าโอ้แซมฉันจะคิดถึงเธอจนใจจะขาดร้อนๆจนเมื่อเวลาผ่านไปสักพักทีมอุดท่อระบายน้ำก็กำลังทำงานกันอย่างขมักเขม้นแต่แล้วเสียงสะเทือนของแผ่นดินก็เริ่มขึ้นจนทำให้พวกเด็กๆต้องรีบวิ่งไปแอบณที่โขดหินก่อนจะพบกับตัวเจ้าปัญหานั่นก็คือเจ้างาบใหญ่และเจ้างาบเล็กที่กำลังวิ่งไล่หยอกกันไปมาบุกลินได้ถึงกับเซ็งโอ้ มีไหมเนี่ยที่ไหนจะไม่มีไดโนเสาร์สุดหิวคอยมาป้วนเปี้ยนใกล้ๆกับพวกเราเนี่ยจนเมื่อดาเลียสสังเกตพฤติกรรมมันดูก็บอกว่าพวกมันเล่นกันซึ่งนั่นแปลว่ามันจะไม่ออกจากพื้นที่นี้อีกพักใหญ่เลยจนเมื่อเห็นว่าไม่มีเวลาเหลือพอดาเลียสก็อาสาที่จะไปเล่นกับพวกไดโนเสาร์ไปล่อพวกไดโนเสาร์ให้ออกห่างโดยที่บรูคลินก็จะขอติดตามไปด้วยแต่เขาก็ห้ามเธอไว้เหมือนเดิมเพราะเราสองคนเนี่ยตัวติดกันยังกับผัวเมียละเอาเป็นว่าเธอช่วยแซมมี่อุดท่อจะดีกว่าซึ่งพอดาเลียสจากไปก็รีบวิ่งไปตะโกนใส่พวกไดโนเสาร์ทั้งสองตัว
เฮ้ยไอ้พวกไดโนเสาร์ส้นตีน
แซมมี่ก็พูดกับบรูคลินว่า
ทำไมเธอต้องตามหมอนั่นต้อยๆเดี๋ยวคนอื่นก็คิดว่าพวกเธอคบกันหรอกเดี๋ยวฉันจะไปเอง
ซึ่งพอเป็นอย่างนั้นก็หมายความว่าบรูคลินจะต้องทำงานที่สกปรกและเลอะเทอะเพียงลำพัง
โอ้ยคบกันไปซะเถอะจบๆ
แถมยิ่งไปกว่านั้นรองเท้าของเธอเนี่ยเพิ่งทำความสะอาดมาด้วยไม่มีทางที่จะเอาตัวไปเลอะโคลนหรอกนะพอคิดได้อย่างนั้นบรูคลินจึงรีบวิ่งเจ้นตามผู้บ่าวไปอย่างเร็วจีทิ้งให้แซมมี่ต้องรับผิดชอบในการอุดท่อเพียงลำพังและเมื่อบรูคลินมาเสริมเจ้าพวกไดโนเสาร์ก็รีบไล่กวดทั้งสองหน่อโดยไม่รอรีสองผัวเมียคู่นี้สงสัยอยากจะเป็นอาหารทั้งบรูคลินและดาเลียสไม่มีทางเลือกต้องรีบไต่บันไดขึ้นที่สูงและมันทำให้พวกเขาติดแงกอยู่ข้างบนนั้น2 ต่อ 2
แล้วคราวนี้เราจะลงไปยังไงล่ะเนี่ย
และตอนนี้เราต้องทิ้งคู่นี้ไว้ก่อนเพราะทางด้านเบนกับยาสก็กำลังมีเรื่องที่ไม่สบายใจทันทีที่ทั้งสองคนได้พาตัวเจ้าไฟแครกเกอร์เลเบลแองเจิลและเจ้าเพียสออกมาจากที่ซ่อนได้ยาสก็เริ่มพูดถึงความสนิทสนมของเบนและไอ้เจ้าบัมปี้ที่มีต่อกันว่านายเคยคิดไหมว่าสักวันเนี่ยความสัมพันธ์จะกลายเป็น มากกว่าเพื่อนน่ะทำให้เบนถึงกับสยองนี่เธอต้องตั้งสตินะฉันเป็นมนุษย์ส่วนบอมปี้มันเป็นไดโนเสาร์จะให้คบกันคงเป็นไปไม่ได้ถึงแม้จะเป็นหนังการ์ตูนก็เถอะ แต่ดาเลียสคงไม่คิดอย่างนั้นแต่พอสักครู่หนึ่งเบนก็เหมือนจะนึกได้โอ้เธอกำลังพูดถึงแซมใช่ไหมเนี่ยและใช่แล้วพอเบนพูดออกมาเช่นนั้นยานก็ถึงกับกระตุกด้วยความเขินอายเพราะว่าความรู้สึกของเธอเนี่ยมันแปลกๆและอธิบายว่าเมื่อก่อนฉันก็เคยแอบปิ๊งเด็กผู้ชายมาบ้างและฉันค่อนข้างที่จะจำได้ขึ้นใจว่าความรู้สึกเนี้ยมันเป็นความรักแถมครั้งนี้มันเกิดกับแซมมี่ที่เป็นผู้หญิงเหมือนกันฉันก็เลยคิดว่ามันแปลกๆนะเบนจึงรีบพูดให้กำลังใจยาสว่ามันไม่เกี่ยวหรอกว่าเธอจะรู้สึกแบบนี้กับใครแต่แล้วไอ้เจ้าแองเจิลก็เข้ามาหาพวกเขาเพื่อฟ้องว่าเจ้าไฟแคคเกอร์เนี่ยมันหนีหัวซุกหัวซุนไปแล้วเลยทำให้ทั้งสองเด็กต้องรีบตามหามันยกใหญ่ก่อนจะพบว่าเจ้าคอยาวไฟแคคเกอร์ได้แอบวิ่งเข้าไปยังโซนอันตรายที่เต็มไปด้วยหนองบึงยานและเบนจึงจำเป็นที่จะต้องตามเข้าไปโดยในระหว่างนั้นยานก็ระบายความในใจให้กับเบนว่าเธอจะทำยังไงดีเรื่องนี้เธอปรึกษาใครไม่ได้เลยเบนก็พยายามปลอบใจเพื่อนว่าเธอก็ทำเหมือนที่ทำมาเข้มแข็งแล้ววิ่งเข้าใส่
ถ้าเป็นเรื่องพลังกายฉันเต็มร้อยแต่ถ้าความรักแล้วก็ จะให้พูดยังไงฉันพูดไม่ถูก
แต่แล้วจู่ๆไอ้เจ้าไฟแคคเกอร์ก็วิ่งหนีหัวซุกหัวซุนเพราะว่าตัวของมันดันไปเจอเข้ากับเจ้าถิ่นเข้าพวกไดโลโฟแก๊งจอมถุยทุยทุยทุยไม่จำเป็นต้องรอให้มันมาทักทายด้วยการถมน้ำลายใส่ทั้งสองคนเนี่ยรีบเผ่นหนีไปพร้อมๆกับเจ้าไฟแคคเกอร์โชคยังดีที่มีรากไม้ต้นใหญ่คอยขวางพวกแก๊งนักเลงไว้ได้ก่อนเลยทำให้พวกเขาสามารถเอาตัวรอดมาได้แต่ในระหว่างทางนั้นไอ้เจ้าไฟแคคเกอร์ก็ดูไม่ค่อยดีเพราะนอกจากมันจะไม่ค่อยชอบเข้าฝูงแล้วหน้าตามันยังซึมเศร้ามากอีกด้วยแถมยาที่เพิ่งเจอไดโนเสาร์จอมถุยมาก็ทำให้เธออยากจะเลิกคิดเรื่องของแซมมี่เพราะว่ามันช่างยุ่งยากซะจริงๆเลยเอาเป็นว่าเธอจะเก็บความรู้สึกของเธอไว้และจะบอกออกไปเมื่อเธอออกจากเกาะได้เบนก็แนะนำว่ายังไงเธอก็ต้องบอกความรู้สึกในใจให้ได้นะเพราะถ้าปล่อยไว้เธอจะต้องเสียใจภายหลังแน่ทางด้านคู่เรือสำคัญของคนดูที่อยากจะให้สมหวังมากที่สุดก็กำลังนั่งเหงากันอยู่บนต้นไม้เพราะเจ้างาบเล็กและงาบใหญ่ไม่ยอมทิ้งพื้นที่นี้ไปทั้งบุ๊กลินและดาเลียสติดอยู่ที่นี่มาหลายชั่วโมงแล้วและพวกเขาก็ไม่รู้ว่าจะไล่ไดโนเสาร์ไปยังไงแถมบุ๊กลินเองก็กำลังอารมณ์เสียสุดๆนี่ฉันอุตส่าห์ช่วยพวกแกไว้นะนี่ยังคิดจะมาทรยศกันด้วยการลองงาบฉันเหรอแต่ดาเลียสก็เรียกเธอให้มองรอบๆให้ดีเพราะที่นี่ไม่ได้มีแต่พวกทีเล็กเท่านั้นดูนั่นเทอราโนดอนก็มาโอ้ยอย่างนี้พวกเราคงตายแง่แก่แต่ไม่ต้องห่วงไปพอดาเลียสมีวิธีรับมือบุ๊กลินเธอปาข้าวของเก่งหรือเปล่าเฮ้อบังอาจถามฉันตอนอารมณ์เสียเหรองั้นมาลองดูกันพูดจบบุ๊กลินก็ปาลูกโอ๊ตยักษ์ไปใส่กระบาลของเจ้าเทอราโนดอนจนมันเนี่ยถึงกับเคืองใส่พวกเด็กๆอย่างสุดกริ้วนี่พวกกูโมโหจนปากยาวแล้วเนี่ยเล่นมันโดยที่พวกเทอราโนดอนไม่รู้ว่านี่เป็นแผนเบี่ยงเบนความสนใจให้พวกงาบเล็กและงาบใหญ่หันไปโจมตีสิ่งที่เคลื่อนไหวแทนจนสุดท้ายทั้งสองคนก็สามารถรอดพ้นจากทั้งจะงอยปากและคมเขี้ยวของทีเล็กทั้งสองได้จบทางเรื่องฝั่งที่โคตรจะวุ่นวายของกลุ่มล่อไดโนเสาร์แม่สาวที่กำลังทำงานหนักอย่างแซมมี่ก็กำลังปวดกระบาลอย่างหนักเพราะไอ้เจ้าท่อน้ำทิ้งนั้นยังคงดูดน้ำไปเยอะเหมือนเคยจนทำให้ปริมาณน้ำที่เติมมาเนี่ยไม่เต็มแอ่งสักทีแซมมี่จึงคิดว่ามันน่าจะมีวิธีที่จะเพิ่มน้ำให้เร็วกว่านี้ได้ทันใดนั้นเธอก็ไปสังเกตเห็นว่าที่น้ำตกเนี่ยมันจะต้องมีต้นน้ำอยู่แน่เลยซึ่งมันจะเป็นที่ไหนได้ถ้าไม่ใช่ด้านบนของอาคารทำให้แซมมี่รีบไปที่นั่นเพียงลำพังจนเกือบจะทำให้เธอล่วงจากซากต้นไม้ยักษ์เพราะหวังจะใช้ทางลัดปีนขึ้นไปแต่จนแล้วจนรอดแซมมี่ก็สามารถเอาตัวรอดมาได้และที่ด้านบนนี่เองได้มีท่อเก่าๆซึ่งน่าจะเชื่อมต่อลงไปยังห้องควบคุมปริมาณน้ำโดยเธอหวังว่าจะไม่มีตัวอะไรโหดๆรอเธออยู่ด้านล่างนี่นะแต่เมื่อลงไปได้สักพักแซมมี่ก็พบว่าข้างล่างนี่เป็นทางเดียวกันกับท่อน้ำทิ้งแถมก๊อกน้ำก็ยังเก่าคร่ำครึจนแค่ออกแรงนิดหน่อยมันก็ดันหักออกมาซะแล้วโอ้โห
หักง่ายยังกับไอติมแท่งเนี่ย
แต่แล้วที่นี่ก็ได้สร้างความสยองให้เธอเพิ่มขึ้นเพราะมันได้มีหุ่นหมาโคตรแบดเอ็กตัวหนึ่งที่รอดพ้นจากการปลดระวางของบรูคลินและมันก็กำลังทำหน้าที่ในการค้นหาพวกเด็กๆซึ่งมันก็สามารถตรวจจับเป้าหมายของมันได้นั่นก็คือแซมมี่ที่สุดท้ายเธอก็พยายามหาก๊อกเพื่อเพิ่มปริมาณน้ำจนสำเร็จแต่การไล่ล่าของเจ้าหมาโคตรแบดเอ็กนั้นจะไม่หยุดหย่อนจนกว่ามันจะทำลายเป้าหมายได้
ตรวจพบสิ่งมีชีวิตไม่ได้รับอนุญาตต้องกำจัดทิ้ง
พูดจบตัวของมันก็จัดการยิงปืนใหญ่ WW จนเกิดแรงระเบิดเป็นรูโหว่หลายที่ทำให้แซมมี่ใช้โอกาสนั้นกระโดดหนีลงไปในทางน้ำและโผล่ออกมาบนท่อได้สำเร็จแต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นี้พอยังมีพวกฝูงทรโนดอนที่ถูกพวกงาบเล็กและงาบใหญ่ไล่ตะเพิดก็กำลังบินพุ่งตรงมายังจุดที่แซมมี่อยู่ทำให้เธอไม่มีทางเลือกนอกจากจะกระโดดลงธารน้ำตกไปและในคราวนี้เองแซมมี่ก็สามารถที่จะสร้างแอ่งน้ำขนาดยักษ์ได้สำเร็จซึ่งมันเพียงพอที่จะเลี้ยงพวกไดโนเสาร์ทุกตัวบนเกาะได้เธอก็ดีใจยกใหญ่ว่าทั้งหมดเนี่ยทำคนเดียวเลยนะเว้ยจนเมื่อพวกเพื่อนๆทั้งหมดกลับมาถึงพวกเขาก็ต้องทึ่งในความสามารถของแซมมี่ที่สามารถเติมน้ำจนเต็มแอ่งได้ในไม่กี่ชั่วโมงแต่แล้วปัญหาใหม่ก็กำลังจะเริ่มขึ้นเพราะไอ้เจ้างาบเล็กและงาบใหญ่ที่กำลังหัวเสียสุดๆก็โผล่เข้ามาขัดขวางช่วงเวลาดีใจของพวกเด็กๆแถมที่นี่เองยังมีพวกเหล่าลูกไดโนเสาร์ให้พวกมันได้ขย่ำกินเป็นของว่างไม่รอช้าทีเล็กทั้งสองตัวจึงรีบวิ่งใส่ด้วยความบ้าคลั่งก่อนที่เท้าของมันจะไปแตะโดนเอาแอ่งน้ำจนเจ้างาบใหญ่ถึงกับต้องมนต์สะกดเพราะความสวยงามของธารน้ำใสสุดท้ายมันตัดสินใจรีบก้มไปดื่มน้ำในลำธารอย่างมีความสุขแทนด้านไอ้เจ้าเพียสและพวกไดโนเสาร์ตัวอื่นๆเมื่อไม่เห็นว่าจะมีท่าทีคุกคามออกมาจากฝั่งนักล่าพวกมันก็ค่อยๆตรงไปดื่มน้ำเช่นกันด้านเด็กตะโป๊กที่เหลือก็ฉลองความสำเร็จด้วยการกระโดดน้ำจากผาน้ำตกลงมาอย่างสนุกสนานยัสเองที่กำลังนั่งดูพระอาทิตย์ตกกับแซมมี่ก็เริ่มเอ่ยปากชวนว่าเธออยากโดดหรือเปล่าก่อนที่ทั้งสองคนจะเริ่มกุมมือกันและกระโจนลงสู่ด้านล่างด้วยความสนุกเหมือนกับเพื่อนๆคนอื่นๆยกเว้นแต่คนหนึ่งในอีกฟากเกาะของอิสลานูบาในช่วงเช้าของวันเดียวกันนี้เกนจิกับคุณพ่อก็กำลังรอส่งคุณด็อกสันกลับบ้านโดยก่อนที่เขาจะกลับไปเขาได้มีรายการเพิ่มเติมให้กับคุณคอนในการหาตัวอย่างไดโนเสาร์เพราะมันจะดีกว่าถ้าไบโอซินนั้นสามารถผลิตไดโนเสาร์ได้เองคุณคอนนั้นตอบตกลงว่าไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนี้ผมจะจัดการให้ภายใน2วันเมื่อตกลงทางด้านธุรกิจกันได้ด็อกสันก็จากไปพ่อของเกนจิได้เข้ามาตักเตือนลูกชายว่าทำไมลูกถึงแต่งตัวไม่เรียบร้อยอย่างนี้รู้ไหมว่าพ่อไม่ชอบการใส่ชุดสบายๆของลูกเลยซึ่งเขาก็พยายามบ่ายเบนว่าใส่แบบนี้มันสบายใจดีครับก่อนจะรีบวิ่งไปหาดร.เมย์ที่กำลังป้อนอาหารไอ้เจ้าเดโมโฟดอนอยู่โดยท่าทีที่ดูเศร้าสร้อยเกนจิจึงถามดร.เมย์ด้วยความเป็นห่วงว่าคุณเป็นอะไรหรือเปล่าเธอก็ตอบว่าเธอสบายดีซึ่งมันก็เห็นได้ชัดว่ามันตรงกันข้ามกับที่ดร.เมย์พูดยังไม่ทันได้ถามไถ่อะไรเพิ่มขึ้นคุณคอนก็ถามกับเกนจิว่านี่ลูกซ่อมสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้หรือยังทำไมไม่ไปทำหน้าที่ให้เสร็จก่อนค่อยมาเตะๆแบบนี้พูดจบเกนจิก็จากไป และคุณคอนก็เริ่มออกคำสั่งให้ดรเมย์ไปหาตัวอย่างของไดโนเสาร์มาเพิ่ม ทันใดนั้นเขาก็สั่งให้เจ้าฮอกคอยอารักขาความปลอดภัยให้กับดรเมย์ด้วย โดยในระหว่างทางของทั้งสอง ดรเมย์ก็สามารถเก็บตัวอย่างจากน้ำลายของพวกไดโนเสาร์ได้หลายชนิด จนเหลือเพียงแค่ตัวอย่างของสัตว์กินเนื้อเท่านั้น เจ้าฮอกก็รีบสั่งให้ดรเมย์เนี่ยรีบทำหน้าที่เข้า เพราะตอนนี้เสียเวลามามากพอดูแล้ว และยิ่งไปกว่านั้น ฝูงพวกสัตว์กินพืช อย่างพาราซอโลโลฟัส ก็แสดงพฤติกรรมที่ดรเมย์นั้นไม่เคยเห็นมาก่อน นั่นก็คือพวกมันพยายามที่จะช่วยเหลือไดโนเสาร์เฒ่าที่อ่อนแอให้เดินไปข้างหน้าได้ และเมื่อทึ่งอยู่กับความสวยงามของสายพันธุ์ไดโนเสาร์ ดรเมย์กับเจ้าฮอกก็ต้องเผชิญหน้ากับการซุ่มโจมตีของไดโนเสาร์กินเนื้อยักษ์ใหญ่อย่างเจ้าเซราโทซอรัสที่อยู่ๆก็พุ่งออกมาจากพุ่มไม้ด้วยความรวดเร็ว ยังดีที่ความไวของฮอกนั้นเร็วกว่ามากทำให้เขาสามารถกระชากปืนยาสลบยิงไปปักตัวของมันได้ก่อนดอกหนึ่งจุบุ๋งเลยทำให้ตัวของเซราโทที่แบกน้ำหนักตัวมากอยู่แล้วล้มตึงลงไปกับพื้นดังลั่นเมื่อฮอกเข้าไปไกลๆและเช็คว่ามันสลบแงแก่แล้วไม่มีทางที่ตื่นขึ้นมาได้เขาก็เริ่มชวนดรเมย์ให้รีบเดินทางต่อแต่ดรเมย์นั้นรู้ดีว่าไดโนเสาร์ยักษ์ขนาดนี้ไม่มีทางที่ยาสลบจะเอามันอยู่ได้ในดอกเดียวเธอก็พยายามบอกให้ไอ้เจ้าฮอกยิงซ้ำมันไปอีกดอกหนึ่งซะสิเพื่อเอาไว้จะได้ไม่เสียใจทีหลังเขาก็ไม่ยอมทำก่อนจะบอกว่ามันนอนตาเหลือกแล้วจะให้เอายังไงอีกทว่าสุดท้ายเจ้าไดโนเสาร์ยักษ์อย่างเซราทอซอรัสได้ลุกขึ้นมาพร้อมกับอาการงวยงงจนเผลอไปโจมตีไอ้เจ้าฮอกจนร่างของเขาก็เด็นไปสักไกลซึ่งคราวนี้แหละมันก็คิดเสียใจรู้งี้กูยิงไปอีกดอกก็ดีจนเกือบจะทำให้ตัวเองกลายเป็นอาหารว่างของไอ้เจ้าโคตรไดโนเสาร์ที่โคตรจะดุร้ายซะแล้วถ้าไม่ใช่เพราะประสบการณ์เฉียดตายหลายครั้งทำให้เขาสามารถที่จะเอื้อมมือไปหยิบยาสลบยิงสวนมันไปได้ซะก่อนเฮ้ยเกือบซีแล้วเว้ยและเมื่อได้ตัวอย่างไดโนเสาร์ตัวสุดท้ายทั้งสองคนก็เริ่มออกเดินทางกลับทางด้านของเกนจิที่กำลังซ่อมอินเทอร์เน็ตให้คุณพ่อจากภายในเรือเขาก็ได้แอบฉกเอากุญแจหลังรถที่จับพวกไดโนเสาร์ไว้เพราะอยากจะรู้ว่าไดโนเสาร์อะไรที่สามารถขยับรถจนโยกได้ขนาดนั้นและเมื่อไขกุญแจเข้าไปได้เกนจิก็ถึงกับนิ่งเพราะเจ้าตัวที่อยู่ในรถนั้นคือไดโนเสาร์ที่เปรียบเสมือนครอบครัวนั่นก็คือเจ้าบัมปี้สัตว์เลี้ยงของเพื่อนรักอย่างเบนเมื่อเกนจิได้รู้ความจริงก็ทำให้เขาเกือบใจสลายเพราะว่าคุณพ่อได้หักหลังและไม่บอกเรื่องนี้ให้กับเขารู้แถมการยิงชิปฝังสมองเจ้าบัมปี้จนมันไม่สามารถขยับตัวได้ก็ทำให้เกนจิรู้สึกผิดเป็นอย่างมากที่ไม่สามารถปกป้องบัมปี้ที่ไม่รู้อิโนอิเนซึ่งคราวนี้เกนจิได้ให้สัญญากับบัมปี้ว่าฉันจะช่วยเหลือแกให้เป็นอิสระไม่ต้องเป็นห่วงนะด้านคุณพ่อของเกนจิเองก็กำลังเรียกไอ้เจ้าฮอกมารับทราบเรื่องที่ว่าตอนนี้นะที่เกาะเมทัลคอปของเรากำลังเผชิญภัยพิบัติระดับหมอลำเข้าแล้วเพราะว่าไอ้พวกเด็กตะโป๊กเนี่ยมันหนีออกมากันเรียบร้อยแล้วเฟ้ยชิบหายกันทั้งเกาะในคราวนี้ทำให้เขาต้องรีบสั่งระดมพลเพื่อเก็บของออกจากอิสลานูบาให้เร็วที่สุดด้านดรเมย์ที่แอบได้ยินข่าวนั้นก็ดีใจอย่างมากที่พวกเด็กนั้นสามารถเอาตัวรอดออกมาได้แล้วและเธอก็ไม่จำเป็นที่จะต้องทำงานให้กับไอ้เจ้าคอนอีกต่อไป เธอจึงแอบหนีเข้าป่าเพื่อหวังจะไปทำลายตัวอย่างที่เธอได้มาก่อนจะตัดสินใจทำลายมันทิ้งทั้งหมดในลำธารและไม่ไกลไปจากจุดนั้นดร.เมย์ได้เผอิญไปเจอเข้ากับฝูงพาราซอโลโลฟัสฝูงเดิมและมันกำลังมีท่าทีเหมือนกับพยายามที่จะฝังศพเพื่อนของมันตัวหนึ่งด้วยความไม่รู้เธอจึงนั่งดูพฤติกรรมเพื่อศึกษามันก่อนที่จะตัดสินใจว่ามันทำอะไรกันแน่ทางด้านไอ้เจ้าฮอกพอไม่เจอตัวดร.เมย์ก็เริ่มชุลมุนวุ่นวายมันรีบกลับไปรายงานคุณคอนโดยท่าทีที่วิตกกังวลเป็นอย่างมากเพราะกลัวว่าเดี๋ยวกูก็จะโดนด่าอีกแล้วเนี่ยแต่กลับกันคุณคอนนั้นมีท่าทีจะเย็นมากกว่าที่มันคิดแถมยังสั่งให้พวกเขารีบไปหาตัวเธอมาก่อนค่ำในตอนนี้เกนจิก็อาสาที่จะออกไปค้นหาด้วยเพราะว่ายังไงซะหลายคนย่อมดีกว่าด้วยก่อนออกจากห้องเกนจิได้โยนกุญแจหลังรถกลับคืนมาให้คุณพ่อพร้อมกับกล่าวว่าผมเจอกุญแจนี่ร่วงอยู่บนพื้นก่อนที่เขาจะวิ่งจากไปไม่นานนักเกนจิได้ออกตามหาดร.เมย์จนเขาสามารถตามรอยเธอจนไปพบกับจุดที่มีฝูงของพาราซอโลโลฟัสอยู่เป็นจำนวนมากเกนจิได้แอบไปคุยกับดร.เมย์ด้วยความเงียบงันเพราะไม่อยากให้ทั้งฝูงไดโนเสาร์นั้นแตกตื่นและชวนดร.เมย์เนี่ยกลับไปด้วยกันแต่เธอก็ปฏิเสธเพราะไม่อยากทำงานให้กับคนที่ทำร้ายไดโนเสาร์เธอจะอยู่ที่นี่และบอกให้เกนจินั้นกลับไปซะด้านเกนจิเองก็เศร้าไม่ต่างกันเพราะเขาก็ไม่อยากทำงานให้กับคุณพ่อแล้วก่อนจะยอมบอกความจริงให้กับดร.เมย์รู้ว่าเขาแอบจับเจ้าบัมปี้มาโดยที่ไม่บอกผมทันใดนั้นเองฝูงพาราซอโลโลฟัสก็มีอาการแตกตื่นพอได้มีบาริโอนิกตัวหนึ่งได้เข้ามายังฝูงของพวกมันพาราซอโลโลฟัสได้พยายามจับกลุ่มเพื่อตั้งค่ายกลในการต่อกรกับเจ้าบาริโอนิกผู้หิวโหยซึ่งพวกมันได้ใช้วิธีที่จะวิ่งสลับกันเพื่อล่อให้บาริโอนิกนั้นมึนงงก็ได้ฉวยโอกาสพุ่งเข้าโจมตีในตอนที่บาริโอนิกนั้นไม่ทันตั้งตัวเมื่อเห็นว่าโดนลุมพวกมันวิ่งเข้ามาและหายไปในป่าบาริโอนิกได้พยายามวิ่งไล่ตามโดยไม่รู้ว่ามันกำลังถูกหลอกพาราซอโลโลฟัสตัวหนึ่งที่แอบซุ่มอยู่ได้ออกมาช่วยเหลือตัวที่พวกมันใช้ใบไม้ฝังกลบไว้ซึ่งมันไม่ใช่ตัวที่ตายไปแล้วแต่ว่าเป็นตัวที่อ่อนแอและไม่สามารถที่จะเอาตัวรอดได้ดร.เมย์ถึงกับทึ่งในสิ่งอัศจรรย์ที่เธอเห็นว่าพวกไดโนเสาร์มีวิวัฒนาการแบบก้าวกระโดดที่สุดยอดจนแทบจะไม่อยากเชื่อโดยเรื่องที่สุดยอดขนาดนี้เธอจึงตัดสินใจที่จะอยู่บนเกาะกับพวกไดโนเสาร์ต่อไปเมื่ออธิบายให้เกนจิเข้าใจแล้วเขาก็ไม่ขวางเธอเกนจิได้มอบปืนยาสลบให้ก่อนจะอวยพรให้ด็อกเตอร์โชคดีแถมเกนจิเองก็ยังได้ไปหลอกล่อกลุ่มของเจ้าพวกฮอกว่าที่ป่าแถบนี้เต็มไปด้วยพวกบาเลโอนิกถ้าเราไม่รีบกลับกันแล้วก็พวกเราอาจจะอยู่เป็นผีเฝ้าป่าที่นี่แถมพ่อของฉันก็ไม่อยากจะรอแล้วดูสิมันมืดแล้วนะเนี่ยเมื่อเป็นอย่างนั้นทุกคนก็รีบกลับไปที่เรือเพื่อรายงานผลงานว่าพวกเขาไม่สามารถที่จะหาตัวดร.เมย์เจอคุณคอนก็ไม่ยอมกลับจนเกนจินั้นต้องใช้ท่าไม้ตายในการต่อรองในแบบนักธุรกิจว่าการยอมเสียดร.เมย์เพียงคนเดียวดีกว่าจะต้องมาทำให้ทั้งงานล่าช้า และเสียมูลค่าหลายล้านกับบริษัทไบโอซินผมว่ามันไม่คุ้มแน่ถ้าเรามาเสี่ยงอยู่แบบนี้เพราะยังไงซะดร.เมย์ก็คงไม่รอดออกจากเกาะนี้หรอกคุณคอนที่ครุ่นคิดอยู่ก็เห็นด้วยกับลูกชายเพราะยังไงซะพวกเขาก็ยังมีไดโนเสาร์เหลืออยู่ที่เกาะเมตาคอปคุณคอนจึงรีบสั่งให้ทุกคนเริ่มออกเรือกันได้แล้วโดยที่ไม่รู้ว่าภายในเกาะนี้เองได้มีกลุ่มผู้ช่วยชีวิตอีกกลุ่มที่กำลังก่อไฟอันเบลอเพื่อเป็นสัญญาณให้กับพวกเด็กๆได้เห็นนั่นก็คือล็อกซี่เดฟและแบรนด์ที่กำลังประชุมกันถึงความเป็นไปได้ในการมีชีวิตอยู่ของพวกเด็กๆถึงแม้ว่าแบรนด์จะไม่แน่ใจว่าดาเลียสจะมีชีวิตอยู่หรือไม่แต่ยังไงซะเขาเชื่อว่าดาเลียสจะไม่มีทางที่จะไปกับคนแปลกหน้าและทำร้ายไดโนเสาร์ด้านเจ้าเดฟเองก็พยายามบอกกับล็อกซี่ว่าพวกเราพยายามตามหาพวกเด็กๆมาทั้งเกาะแล้วแต่ก็ไม่ได้เบาะแสอะไรมากไปกว่าแคมป์พวกนักล่าสัตว์ที่ร้างไปถ้าที่นั่นไม่มีร่องรอยพวกเด็กๆแล้วฉันก็ไม่คิดว่าจะมีที่ไหนที่พวกเด็กๆจะเอาตัวรอดได้แถมยิ่งไปกว่านั้นถ้าเกิดไม่มีคนอยู่บนเกาะแล้วก็เราคงต้องเจอใครสักคนแน่ไม่ทันไรก็มีเงาของผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาด้านหลังของเจ้าเดฟพร้อมกับพูดว่า
ไหนใครถามหาคน
ในเรื่องราวของ Jurassic World Camp Cretaceous ตอนต่อไปจะเป็นยังไงก็ตามไปรับชมได้ใน Netflix ส่วนใครรอสปอยก็อดใจรอวัน2วันนะครับสำหรับวันนี้คนพากย์ไม่ค่อยสบายผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยส่วนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมทุกคนสามารถทำได้ง่ายๆครับโดยการกดไลค์จับข่ายตีกระดิ่งดิ้งดองแล้วก็คอมเมนต์ซึ่งมันจะช่วยให้เพื่อนๆที่ยังไม่รู้จักช่องผมเนี่ยได้เห็นคลิปนี้มากขึ้นหรือถ้าแค่นี้ยังไม่พอใครอยากเป็นมนุษย์เอื้ออารีก็สามารถใช้นิ้วจิ้มเบาๆที่ปุ่มสมัครสมาชิกก็จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยครับ